สวัสดีตอนเช้าๆครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็พามาเที่ยวชม บ้านสวนหนึ่งนิรันดร์นะครับกันอีกสักครั้ง เป็นสวนอ้อนสวนอ้อยคั้นน้ำอินทรีย์นะครับ ตอนนี้อายุก็สี่เดือนก็มีสามเดือนก็มีนะครับ ก็อายุก็จะไล่ๆกันไป นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาลงไปเดินไปดูใกล้ๆนะครับ อ้อยก็จะไอ้นี้เป็นอ้อย น่าจะเป็นอ้อย เมอริชาร์ดนะครับ เพราะเป็นอ้อยควันนี่ มีอยู่ประมาณยี่สิบหลุมนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นสุพรรณห้าศูนย์ทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามองดูกันไปนะครับ ตอนนี้ผมเดินอยู่บนคันบ่อนะครับ บ่อน้ำบ่อน้ำที่เราขุดไปก็ ตอนนี้บ่อน้ำจะเต็มแล้วนะครับ น้ำเยอะมากก็ฝนตกทุกวันเลย ปีหน้าคาดว่าน่าจะ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับ สำคัญมากนะครับทำเกษตรน้ำ เพราะหน้าแล้งนี่ก็น้ำจะขาดแคลนมาก นี่ก็เป็นอ้อยอีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดนี้น่าจะประมาณอยู่ที่สามเดือนนะครับ ชุดนี้ นี่นะครับ บางต้นก็ สวยงามงามมากนะครับ สูงแล้วท่วมหัวแล้วก็มีนะครับ แต่บางต้นก็ยังนั้นอยู่ นี่นะครับ ก็จะเป็นบางจุดนะครับที่งามแตกกอดี บางจุดก็จะ ยังไม่แตกกอก็มีนะครับ เพราะดินดินแต่ละจุดนี้จะ ความอุดมสมบูรณ์ก็ไม่เท่ากันนะครับ ก็ต้องมันก็จะตามๆกันมานะครับ นี่นะครับ อ้อย สามเดือนนะครับ ชุดนี้สามเดือน ก็ไม่ถือว่างามเร็วมากนะครับ ก็ธรรมดาธรรมดา พอเราทำแบบอินทรีย์นะครับ ไปไปเรื่อยๆนะครับ กว่าจะถึงฤดูขายก็นั่นแหละ แปดเดือนเก้าเดือน หรือว่าสิบเดือนนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้สามเดือนนะครับ อันนี้เป็นอ้อยบนคันคูนะครับ ก็พอพอใช้ได้นะครับ ไม่ถึงกับขี้เหร่ ก็ถือว่าโอเคอยู่ นี่นะครับ ก็กำลังจะ งามเลยทีเดียว นี่นะครับเพิ่งเพิ่งตัดหญ้าเสร็จไปนะครับ ก็จะโล่งๆหน่อย นี่นะครับ ตรงนี้แถวนี้สี่เดือนนะครับ แถวนี้จะเป็นที่ปลูกก่อนก่อนเพื่อนเลย แถวนี้ปลูกก่อนเพื่อนเลย ก็จะงามกว่าเขาอยู่ นี่นะครับ สูงท่วมหัวนะครับสี่เดือน ถ้าจะเอาทำพันธุ์ได้ก็จะได้ประมาณห้าหกข้อก็ต้องรอประมาณหกเดือนนะครับห้าเดือนถึงหกเดือนถึงจะพอดีนะครับ นี่นะครับ เราจะปลูก ค่อนข้างที่จะห่างนิดนึงนะครับ จากการที่ให้แสงเข้าถึง เพื่อ จะได้เจริญเติบโตแล้วก็ เวลาเราลอกกาบลอกอะไรแสงจะได้เข้าถึงจะได้ มีความหวานความหอมนะครับ นี่นะครับ เราไม่ได้ปลูกเยอะนะครับเพราะเราเน้นเราเน้นขายเองมากกว่าเราไม่ได้ขายลำนะครับ แต่ถ้าขายลำนี้ต้องต้องเยอะกว่านี้นะครับ เราจะเน้นขายในช่วงหน้าแล้งนะครับช่วงนี้เราก็จะทำ สวนยางไปด้วยนะครับ ปีที่แล้วเราโละหมดนะครับโละหมดเลยเพราะว่า อ้อยเรามันแก่นะครับ มันหลายตอแล้วห้าหกตอแล้วมันลำมันเริ่มเล็กนะครับเรา โละปลูกใหม่หมดเลยนะครับปีนี้ก็เหมือนเหมือนมานับหนึ่งใหม่นะครับ แต่ถ้าเป็นอ้อยตอแรกนี่จะอ้อยยอดนี่จะจะดีนะครับจะงามกว่า จะให้ผลผลิตที่ดีกว่า นะครับ โอ้ไปไป นี่ก็มีลูกน้องตามมาสองสามตัว <coughs> นี่นะครับ นี่นะครับ เอาหญ้าออกก็โล่งเลยนะครับ ฝนตกบ่อยนะครับ น้ำก็ไม่ไม่ขังเพราะว่าเรา ปีนี้ไม่มีคันนากั้นนะครับ แล้วก็ เราจะปลูกบนคันคูนิดนึงเพราะนี่เป็นที่นาที่นาเก่า นี่น่าจะได้ทำไม้ค้ำบ้างแล้วครับเพราะว่า ดูแล้วถ้าถ้าถึง ฤดูโน้นจริงๆอ้อยจะสูงนะครับสูงแล้วก็จะล้มได้นะครับ นี่นะครับ แปลงนี้เป็นแปลงที่ ไม่งามเท่าไหร่นะครับ แปลงนี้ไม่งามปลูกทีหลังเขา นี่ก็ใช้ได้เป็นบางจุดนะครับ มันอยู่ที่ดินนะครับการดูแลการใส่ปุ๋ยนะครับ นี่นะครับ แถวนี้เป็นที่ที่เรา เอานั่นมันมาปลูกนะครับเอาตอเก่ามาปลูกมันก็จะไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หญ้าก็เยอะด้วย หญ้าท่วมเลยนะครับแปลงนี้งามไม่เท่าเขาเลย แต่ต้องมีการซ่อมใหม่นะครับเป็นบางจุด นะครับ จะไปช้านะครับถ้าเราตอเก่ามาปลูก เพราะเมื่อกี้ชนเพาะกล้าไม่ทัน ปลูกในหลุมด้วยนะครับเป็นการปลูกในหลุมในหลุมแล้วทีนี้มันช่วงฝนตกชุกนะครับ ทำให้น้ำขังทำให้อ้อยอ้อยไม่โตนะครับ ต้องระวังนะครับถ้าปลูกหน้าฝนจัดๆนี่ต้อง อย่าทำเป็นหลุมนะครับ ถ้าทำเป็นหลุมนี่แน่นอน น้ำขังแล้วอ้อยไม่ไม่จะไม่โตนะครับโตช้ามาก นี่นะครับ ถ้าปลูกในหลุมต้องปลูกหน้าแล้งนะครับ ประมาณช่วง มกรากุมภามีนานี่กำลังดีแต่แต่ต้องมีน้ำนะครับ เพราะช่วงนั้นฝนจะไม่ตกเลย มีน้ำอ้อยพออ้อยเริ่มโต ได้สักสี่ห้าเดือนก็จะเข้าสู่ฤดูฝนพอดี ก็จะ ได้รับฝนเต็มที่ก็โตเร็วนะครับ นี่นะครับ อ้อยเขาจะโตเร็วช่วง สี่ห้าหกเดือนเจ็ดเดือนนี่นะครับ โตเร็วมาก แต่ช่วงสองสามเดือนแรกนี่จะจะดูดูเหมือนจะช้าอยู่นะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นอ้อยอีกชุดหนึ่ง ช่วงนี้เรากำลังเตรียมปุ๋ยนะครับ เตรียมปุ๋ยอินทรีย์เพื่อว่าเราจะลงอีกนะครับ ก็มีอ้อยที่มัน เก่าเหลืออยู่นะครับ เราก็จะ ทำการ ตัดไป เพาะพันธุ์ไว้อีกนะครับก็จะปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ปลูกเรื่อยๆ ปลูกมันปลูกได้ตลอดเลยครับ ปลูกได้ทุกเดือน แต่ว่าต้อง ระวังเรื่องฝนเรื่องอะไรด้วย ถ้าปลูกก็ต้องดูฤดูด้วยนะครับ การปลูกแต่ละวิธีก็ ไม่ไม่เหมาะสมกับทุกฤดูนะครับ การปลูกแบบหลุมก็จะเหมาะกับหน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งมีระบบน้ำนะครับ การให้น้ำ แต่ถ้าปลูกหน้าฝนนี่มันจำเป็นอยู่ครับ จำเป็นที่จะต้องปลูกให้มัน นูนขึ้นมานิดนึงให้น้ำมันไหลออกเพราะว่า อ้อยก็ไม่ชอบน้ำขังนะครับ เพราะน้ำขังปุ๊บนี่จะไม่โตช้าเลย แบบหญ้านะครับ อีกอย่างคือหญ้า ถ้าหญ้าเยอะนี่ก็ก็ไม่ค่อยดีนะครับก็แย่อยู่ นี่ครับ แถวนี้ก็ไม่ค่อยโตนะครับ แปลงนี้หรือว่าอาจจะยังไม่โตก็ไม่รู้เพราะหญ้าเยอะอยู่ต้อง ต้องเคลียร์หญ้าออกแล้วก็เอาปุ๋ยใส่แล้วก็กลบหลุมเลยนะครับ นี่ น่าจะน่าจะน่าจะได้อยู่ ส่วนที่มันไม่ได้เราก็เอามาซ่อมเอานะครับเราก็เตรียมตัว เพาะกล้าใหม่แล้วก็ซ่อมเอา นี่นะครับมันมีต้นบักซีดาด้วย โอ้ยไม่ใช่ฝรั่งต้นฝรั่ง กิมจูนะครับปลูกแค่ ปีเดียวสองปีเองโตจนโอ้โหมีอยู่สองสามต้นกินไม่หวานไม่ไหวนะครับ นี่นะครับ แปลงนี้นะครับ ส่วนทางโน้นนี่เป็น มันเป็นกระเจี๊ยบนะครับ แต่ว่ามันจะ หญ้าเยอะหน่อย หญ้าเยอะนะครับ โอ้สวนเราอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เน้นตัดหญ้าเอานะครับ นี่ครับ แปลงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เอาตอเก่าปลูก ก็ไม่ค่อยจะ ดีเท่าไหร่ แต่ว่าคิดว่าน่าจะโตอยู่ น่าจะได้อยู่ ส่วนที่มันไม่ได้จริงๆแล้วก็เอาออกแล้วก็เอามาซ่อมใหม่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็พอพอได้อยู่บ้างนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ส่วนนั่นเป็นตอเก่านะครับ น่าจะห้าเดือนหกเดือนแล้ว แล้วก็มีกระเจี๊ยบนะครับ ป่านี่เป็นป่ากระเจี๊ยบ เพราะเราทำน้ำกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบน้ำอ้อยสดเราก็มีนะครับ ทำเอากระเจี๊ยบมาต้มผสมน้ำอ้อยนะครับ เป็น น้ำอีกอย่างหนึ่งที่เราขายประกอบกันอยู่ ปีที่แล้วกระเจี๊ยบแห้งนี่แพงมากนะครับ ปีนี้เราก็เลยปลูกเอง ปลูกเองแต่แต่ก็มีหญ้ามีหนาม เดี๋ยววันนี้ต้อง กำจัดนิดนึง นี่นะครับ เราก็จะมีอ้อยที่เราเหลือไว้ทำพันธุ์นะครับ พอเราจะปลูกเพิ่มอยู่ เพราะพื้นที่เราก็มีเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ ก็จะปลูกเพิ่มเรื่อยๆนะครับ จะไม่ให้มันแบบว่าขายไม่ทันแล้วอ้อยแก่กันหมดทั้งสวนอย่างนี้มันมันก็ไม่ดีนะครับ เพราะอ้อยสุพรรณห้าศูนย์นี่ อายุถ้าเลยหนึ่งปีนี่ รสชาติจะจะหวานอยู่แต่หวานจะออกขมนะครับสีก็จะออก เปลี่ยนด้วย อ้อยอ่อนก็สีเปลี่ยนอ้อยแก่ก็ไม่แก่เกินก็ไม่ไม่ดีนะครับ รสชาติจะไม่ค่อยดีออก นี่ครับ คิดว่าปีนี้ก็ น่าจะมีผลผลิตขายไปเรื่อยๆครับ ช่วงนี้สุพรรณหนึ่งกับเกษตรศาสตร์หกศูนย์เราเพาะไว้อยู่นะครับ ก็จะพยายามหาหาหลายหลายสายพันธุ์มาเพื่อที่จะ แก้จุดเด่นจุดด้อยของอ้อยคั้นน้ำนะครับแต่ละสายพันธุ์ก็มี จุดเด่นจุดด้อยที่ต่างกันนะครับ ต่างพื้นที่ด้วยดินด้วยทุกที่ปุ๋ยด้วยน้ำด้วย หลายๆปัจจัยครับ นี่นะครับก็ก็พอไปได้นะครับปีนี้ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวช่วงอายุอีกช่วงหนึ่งจะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับอ้อยคั้นน้ำอินทรีย์บ้านสวนหนึ่งนิรันดร์นะครับนั่นแหละครับจนถึง เข้าฤดูออกขายนั่นแหละครับประมาณเดือน ปลายปลายเดือนกุมภามีนาเมษาช่วงหน้าแล้งนะครับหน้าร้อนผมถึงจะได้ออกวิ่งขาย ก็จะขายยาวไปเลยนะครับถ้าอ้อยมันมีเพียงพอนะครับ เอานะครับขอบคุณครับสำหรับการติดตาม เดี๋ยวเรามาดูกันคลิปหน้านะครับ